อ่ามาดูสถานการณ์โควิดกันทั่วโลกเป็นยังไงกันบ้างอ่ามาดูข่าวกันนะ อ่าข่าวทั่วโลกวันนี้นะ ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกสี่ นะยอดโควิดทั่วโลกเมื่อวานสินะ เมื่อวานนี้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้าน หนึ่งแสนกว่าวันเดียวห้าแสนเจ็ด เสียชีวิตสามล้านห้า นะ ประเทศไทยของเราอันดับแปดสิบสี่ของโลกติดเชื้อ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด ราย จากต่างประเทศยี่สิบเอ็ดราย ในประเทศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รายเรือนจำ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า รายคัดกรองเชิงรุกเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ราย รักษาหายเพิ่ม สองพันหกสิบสาม รายมีผู้เสียชีวิตเพิ่มสี่สิบเจ็ดรายโอ้หนักเหมือนกันนะ โอ้โหหนักเหมือนกันอ้าวร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน โอ้ นะกระทรวงสาธารณสุขจะเอาศีล ที่ ปฏิบัติเจ็ดขั้นตอนโพชฌงค์เจ็ดไปใช้บ้างไหมน้อนะ <laughs> ในการกำจัดโควิดในการกำจัดโรคต่างๆนี่เนาะ เอ๊นะทางกระทรวงสาธารณสุขหรือทางประชาชน ผู้ใดเนาะจะเอา ศีลเอาโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยปฏิบัติศีลด้วยโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยนะ เจ็ดขั้นตอนนี้ไปกำจัดโรคร้ายที่กำลังระบาดอยู่ในโลกตอนนี้เนาะ พร้อมกับมาตรการทาง ทางสาธารณสุขนะ ล็อกดาวน์สวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือต่างๆมาตรการต่างๆก็ทำไปด้วย นะแล้วก็ใช้ศีลใช้โพชฌงค์เจ็ดไปด้วยนะก็จะมีประสิทธิภาพสูงในการกำจัดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะอย่างนี้เป็นต้นนะ อ้าวลองฟังแล้วก็เอาไปปฏิบัติกันดูนะเผื่อได้ไปทำได้ก็ดีเนาะทำได้เท่าไหร่ก็เอาไปเท่านั้นเท่านั้นนะใช้ศีลใช้โพชฌงค์เจ็ดนี่แหละ นะกำจัด โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แนวหน้า มาดูข่าวต่างๆกันนะ ล็อกดาวน์วิกตอเรีย รัฐวิกตอเรียออสเตรเลียประกาศล็อกดาวน์หลังพบคลัสเตอร์ใหม่ผู้ป่วยโควิดพุ่ง แนวหน้า มาเลเซียอ่วมมาเลเซียอ่วมพบ ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า พุ่ง เจ็ดพัน คนสามวันติดกัน นะ สำนักข่าวไทยไต้หวันเผชิญปัญหาขาดแคลนเจ้าหน้าที่ตรวจโควิด สิบเก้า ใช่ไหม ใครก็กลัวตายเนาะโอ้มีเงินจ้างเท่าไหร่เขาก็ไม่เอาเลยนะจ้างเท่าไหร่ก็ไม่ไปตรวจจ้างเท่าไหร่ก็ก็ก็ไม่ยอมไปเป็นพนักงานตรวจ เพราะอะไรก็กลัวตายไงตกลงเงินแก้ปัญหาได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม เงินแก้ปัญหาไม่ได้แต่ความเสียสละแก้ปัญหาได้ไหมได้ ความเสียสละแก้ปัญหาได้ อิสราเอล ฮามาสปะทะกันสิบเอ็ดวันทำธุรกิจเสียหาย นะสามร้อยเจ็ดสิบล้านดอลลาร์นะเห็นไหมสงครามมีแต่สูญเสียว่างั้นเสียหายทั้งคู่ แนวหน้า กราดยิงแปดศพ กราดยิงสนั่นอู่รถไฟฟ้ารางเบารัฐแคลิฟอร์เนียพนักงานเสียชีวิตแปดรายโอ้ นะนี่แหละเมืองประชาธิปไตยเขา ยิงกันสนั่นเลยนะเมืองประชาธิปไตยเอ๊ะจะยิงกันในประชาธิปไตยหรือเผด็จการ เผด็จการชัดๆเลยยิงกันเนี่ย กราดยิงกันเนี่ยนั่นแหละนี่แหละคือประชาธิปไตยจอมปลอม นะยิงกัน นะประชาธิปไตยจอมปลอม นะ ก็เป็นอย่างนี้นะ ใครยิงใครก็แล้วแต่นะนะจะเป็นใครยิงใครก็จอมปลอมทั้งนั้นแหละ นะ Post Today หมอทวีสินเผยข้อมูลปรับตามสถานการณ์ขอประชาชนเห็นใจนะอันจริงนะข้อมูลก็โอ้น่าเห็นใจทางภาครัฐจริงๆนะ เขาปรับตามสถานการณ์ทั้งนั้นเลยนะ โฆษกสบคขอความเห็นใจจากประชาชน ชี้ข้อมูลมีจำนวนมากไม่มีใครรู้ทุกเรื่องบางอย่างมีการปรับตลอดเวลาอ่าถูกต้องแล้วทุกอย่างไม่เที่ยง นะต้องปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเลยนะต้องพร้อมรับพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนตลอดเวลานะประชาชนก็เข้าใจหน่อยก็ดีนะเอาเข้าใจเห็นใจกันให้กำลังใจกัน นะจริงนะบางทีนี่ไม่มีใครรู้ทุกเรื่องนะบางทีคนอื่นรู้ก่อนก็มีนะเรื่องนั้นเรื่องนี้คนอื่นรู้ก่อนเจ้าหน้าที่หลักก็มีบางเรื่องใช่ไหมก็อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็รู้ก่อนนะเจ้าหน้าที่ก็รู้ทีหลังอ่ะใช่ไหมเจ้าหน้าที่ที่ยังไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ก็ต้องรู้ทีหลัง นะ บางทีรู้ทีหลังก็อ้าวไป บอกว่า เจ้าหน้าที่นี่แม่ทำไมช้ากว่าประชาชนโอ้บางอย่างประชาชนก็จะรู้ก่อนบางอย่างเจ้าหน้าที่ก็จะรู้ก่อนใช่ไหมรู้เสร็จก็ส่งข่าวคราวให้กัน เท่านั้นนะ มันทุกเรื่องอะไรนะก็จะรู้ร่วมกันไป นะแนวหน้า จับตาห้ากลุ่มสถานที่เสี่ยงโควิดเร่งดูแลโรงงานชุมชนแออัดแชมป์แคมป์แคมป์ก่อสร้าง นี่ก็ยังเป็นปัญหาหนัก ไทย พี บี เอส News พบคลัสเตอร์ใหม่โรงงานผลิตอาหารจังหวัดสมุทรปราการติดเชื้อหนึ่งร้อยสิบหกคน โพสต์ทูเดย์ สงขลาพบคลัสเตอร์ใหม่โควิดแพร่เชื้อในงานศพจากญาติเดินทางข้ามจังหวัด TNN ออนไลน์เปิดชื่อ ยี่สิบสอง จังหวัดวันนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่โอ้ดีจังไม่เพิ่มมันเองอ้าวดีมาก นะมีตั้งสิบเก้า ข่าวสดออนไลน์ อ๋ออ่านไปแล้วหลากหลายสวนร่มบุญนครปฐมแหล่งเกษตรไร้สารพิษนะอ่านไปแล้วสยามรัฐพชยะริงส่งเสริมการปลูกป่าประยุกต์สู่โคกหนองนาพชพัฒนาชุมชนปัตตานีโอ้ดีมากเลยอนุโมทนาด้วยเอาเลยเอาเลยดีมากถูกต้องแล้ว ที่ ซี ไอ เจ นะ พิษเศรษฐกิจโควิดฉนวนแรงงานไทยทิ้งควันบุหรี่สจย ย้ำเลิกสูบเลิกจนมีเงินออมใช้ยามวิกฤตนะดีมากเลิกสูบบุหรี่ดีที่สุดแหละนะ ดี นะ มติชนออนไลน์ ปริศนาขยะพลาสติกเพิ่มเพิ่มแน่นอนนะมีแต่ใช้ไม่กำจัดนะมีแต่เพิ่มนะ นะ ปริมาณขยะพลาสติกเพิ่มกทมเร่งบริหารจัดการรณรงค์คัดแยกขยะ นะ นะ อันนี้ TNN ออนไลน์ไอเดียรีไซเคิลอาหาร กลายเป็น คอนกรีตแข็งแรงแต่กินได้นะ อันนี้เขาเอาอาหารมาพัฒนา นะอ้าวว่ากันไป นะของเราปลูกกินสดกินใหม่เลยของเรากินสดสดใหม่ๆเก่าแล้วเอาไปทำปุ๋ยของเรานะแต่คนทั่วๆไปเขาก็อะไรเนี่ยโอ้ อ๋อเขาพัฒนารีไซเคิลอาหารให้กลายเป็นวัสดุก่อสร้างที่แข็งแรงกว่าคอนกรีตมาแต่พิเศษสุดๆตรงมันยังคงกินได้แถมยังอร่อยอีกด้วยโอ้ เขาไม่รู้จะไปทำอะไรไปทำคอนกรีตเลยของเราไปทำปุ๋ยเศษอาหารเราไปทำปุ๋ยเขาเออนอกจากทำปุ๋ยได้นะเศษอาหารยังไปทำถนนทำคอนกรีตอะไรอะไรได้ด้วยเศษอาหารไปทำคอนกรีตได้เออดีเหมือนกัน แต่เรามาทำปุ๋ยนะดีที่สุดแหละ ของเราเอามาทำปุ๋ย นะส่วนพวกพลาสติกอะไรอะไรเราก็ไปหรือว่าอย่างอื่นเราก็ไปใช้ประโยชน์หลายแง่หลายเชิงนะพวกเราใช้แง่ใช้ประโยชน์ได้หลายแง่หลายเชิงทุกอย่างนะเราพยายามเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้ นะ โอ้ มีแนวคิดโอ้มาทำคอนกรีตเลยแล้วเนี่ย นะ อ้าวก็ดีมีการหมุนเวียนกันเป็นเรื่องที่ดี อ้าวสุดท้ายแล้ว